แจกข้าว หยิบเลยพี่เอาอะไรพี่หยิบเลย จะทำอะไรจะเอาอะไรหยิบเลยครับ เอาเชิญเชิญเชิญ เอาเลยเอาเลย ครับ สาวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แจกข้าว เร็วเอาไป2 กล่องอันนี้กาแฟนมเอานมให้ลูกด้วย นี่ขนมให้ตัวเล็กอ่ะตัวเล็กอ่ะลูก นี่เอานมไปกล่อง เอาอะไรอีกไหม
พี่ขอปลากระป๋องกระป๋องนึง
ได้ดิเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เอาอะไรอีกป่ะมาม่า
แล้วแต่พี่จะให้ ขอบคุณค่ะ
เอาดิ เดี๋ยวโชคดีนะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว
โอ้ผู้ใหญ่ใจดีเมื่อวานผมรอไม่มา
มา ผมมาโอ้โห ไปรอตรงไหน ไปรอตรงไหนรอตรงโค้งใช่ไหม
รอตรงนั้นแหละแล้วเพื่อนมันก็ถามว่าไหนเขาแจกข้าวของเขามาทุกวันเลยดักรอเลยแต่ว่า
ผม มา
ผมครับ
ดีใจป่ะ
โอ้ยรอดตายหนึ่งมื้อ
เอาไป2 มื้อเลย
ขอบคุณครับ
เอา
ขอให้มั่งมีสีสุขครับขอร่างกายแข็งแรงครับ
มา เดี๋ยวคืนนี้มาอีก
ครับผมขอมาขนมด้วยนะครับ
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
ขอบคุณนะครับ
เอาเลยหยิบเลยพี่ชายกินอะไรพี่ชายหยิบเลย เอาเลยเอาเลย
ขนมหวานเนี่ยผมครับขอให้ร่างกายแข็งแรงครับ
โชคดีคืนนี้อยู่ที่เดิมป่ะ
อยู่ที่เดิมครับ
เอาเบอร์ไปดิเอาเบอร์ไปป่ะ
ไม่มีเบอร์ครับผมไม่พกโทรศัพท์
โอเค
ที่มาที่เดิมเดี๋ยวผมบอกเพื่อนๆว่าผู้ใหญ่ใจดี
โอเคโอเคโอเค โชคดีโชคดี
ขอบคุณมากครับพี่ขอให้ผู้ใหญ่ฝากบอกผู้ใหญ่ใจดีด้วยครับ
ครับ เดี๋ยวไปหาพี่นั่น พี่ชาย ยังไม่นอนเหรอวันนี้สวัสดีครับ จำผมได้ปะเนี่ย ฝันดีนะพี่นะ
อุ้ยพี่
เอาไป2 กล่องเอาไป2 กล่อง
ขอบคุณมากครับ
หิวข้าวต้องเอาไป2 กล่องพี่ถ้าเอ่ยมาอย่างนี้อ่ะคุณเอาขนมไปกินด้วยครับ อ่ะคุณเชิญเลยครับเอาขนมไปกี่อย่างก็ได้เยอะๆเลยก็ได้
เอาแค่นม
ครับ
ขนมก็ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับเอาพี่อีกเอาพี่ หิวก็ต้องกินเยอะๆ
พอแล้วครับผมเกรงใจ
จะได้มีแรงสู้กับวันพรุ่งนี้นะพี่นะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับเอาอะไรอีกไหม
พอแล้วครับพอแล้วครับเกรงใจ
ครับสวัสดีนะบ๊ายบายพี่สู้ๆนะพี่นะ แจกข้าวครับแจกข้าวครับพี่
ครับดีครับดีครับหิวข้าว
ครับข้างหลังหยิบได้เลย
เออจะคุยถังขยะอยู่เอาได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลย
นี่ได้ไหมครับ
ครับได้เลย2 อัน
สองอันนะครับขอบพระคุณครับนี่สองกลับใช่ไหมหรือว่ากลับเดียว
กับเดียวกับเดียวมีนี่ด้วยข้าวไข่เจียว
นี่ไหนครับเนี่ยครับ
ใช่
ครับพี่ขอบพระคุณครับขอให้พี่เจริญนะครับ
ใช่ผมแจกฟรีพี่หยิบเลยผมไม่ได้ขาย
โอ้โห
ไม่ไม่
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
โอ้โหพี่ผมอยากซื้ออะ
ไม่เป็นไร
ผมมีพี่ เนี่ยผมอยู่นี่
ฮะ ผมไม่ขาย
จริงเหรอ
ใช่
โอ้งั้นเก็บให้คนยากไร้ดีกว่าพี่ไม่เป็นไร
ไม่ให้กินได้ผมแจกทุกสถานะแหละพี่
โถพี่
น้ำใจเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรหรอก เอาน้ำป่ะ
ไม่เป็นไรพี่ผมขอจ่ายตังค์ <laughs> ขอร้องนะ
ผมไม่ขายผมไม่ขายมันเป็นตะกร้าปันสุกพี่
ถ้างั้นเอาตังค์ผมไปซื้ออย่างอื่นให้คนยากไร้ก็ได้พี่
อ๋อไม่แล้วแต่พี่อ่ะพี่สะดวกว่าล่ะ
นะ งั้นผมช่วย สะดวก
ผมไม่ขายถ้าเกิดพี่จะซื้ออ่ะ
งั้นผมช่วยนี่แล้วกัน
พี่เอาอะไรอีกพี่ก็หยิบเลย
พอแล้วพี่
มันเป็นตะกร้าปันสุขไง
ขอบคุณมากพี่งั้นเอา
เพราะว่า
ผมช่วยทำบุญแล้วกัน
แจกทุกคนแหละ
ครับผม ผมเห็นในคลิปพี่แล้ว
หรอขอบคุณครับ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 
โอ้ยสุดยอดเลยพี่ งั้นผมขอเป็นข้าวอย่างเดียวแล้วกันพี่
ได้พี่เอาเลยสองกล่องเลยก็ได้
นะ ครับขอบคุณมากพี่
ครับ
เอาเงินช่วยทำบุญ
อ๋อ
ซื้อของไปให้เขาหน่อยนะ
ได้
เวลาพี่ไปซื้อของ ช่วยพี่ทำบุญด้วย
ขอบคุณมากครับพี่สาวขอให้พี่สาวสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ครอบครัวมีความสุขนะครับ
ค่ะ
ครับสาธุครับพี่
ค่ะ
ครับเช่นกันนะครับพี่ เชิญเลยพี่
ขอบคุณมากครับ
ครับเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยเอากี่กล่องเชิญ
เอาสองกล่องครับ
ได้
พี่ครับมีน้ำไหมครับ
น้ำเหรอ เป็นไงพี่
ขอให้บุญรักษานะครับ
ครับเช่นกันพี่เนี่ยขนม ดูลักษณะเหนื่อยเนี่ยวันนี้ไปไหนมา
ไปแบกไอ้พวกอิฐก่อสร้างมาครับ
อ๋อ อ่ะพอป่ะ
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
เออ เนี่ยเอายาไปกินยัง
เอา
ติดตัวไว้ติดตัวไว้อากาศไม่ค่อยดีวันนี้
ขอบคุณมากครับ
เอาอะไรอีกไหม
ไม่ครับพี่8558พี่อย่าลืมซื้อนะครับผมถูกต้อง
โอเคโอเคโอเคโชคดีฝันดีนะ
ครับ
มากินข้าวกินปลาก่อนเร็ว มาเร็ว มา
เร็วเร็วเร็ว
อ๋อพาเมียกับลูกมาด้วยเหรอ อ๋อนี่เมียกับลูกเหรอครับอ่ะเชิญเลย เอานมไปกินแพ็คหนึ่งไหมล่ะเนี่ยหยิบไปเลยป่ะ อ่ะดูเอาจะเอาอะไรกับข้าวเอาอะไรหยิบข้าวคนละกล่องกับเมียไปก่อน อ่ะแล้วก็นมเนอะ เนี่ยนมเนี่ยแล้วก็ซอยมันจะมีปลาป๋องเอาไหม เนี่ยพอป่ะนมอ่ะ เนี่ยขนมปังก็มี เอาอะไรหยิบเอาเลยชอบอะไรหยิบเอาเลยอ่ะอันเนี้ย ได้ อ่ะช่วยถือหน่อยเอาอะไรอีกป่ะ
พอแล้วครับ
พอแล้วขนมมาวะ ดูโอเคครับ